สวดมนต์ก่อนนอนบทสั้นๆ สวดเพื่อเปลี่ยนชีวิตหนุนนำชีวิตให้ดีขึ้น สวดทุกคืนก่อนนอน ชีวิตเจริญมากยิ่งขึ้น บทสวดมนต์ก่อนนอนสั้นๆ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มสวดกันเลย ใช้สองมือประนม แล้วทำจิตใจให้สงบจากนั้นให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วตั้งจิตตามบทสวดมนต์ก่อนนอนดังต่อไปนี้ บทสวดมนต์ก่อนนอน อรหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบหนึ่งครั้ง สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นมัสสามิ กราบหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นมามิ กราบหนึ่งครั้ง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้าขอบูชา พระพุทธขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชะ ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต ข้าพเจ้าขอบูชา พระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่ สังฆบูชา มหาโภคะ วาโห ข้าพเจ้าขอบูชา พระสงฆ์ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติติโลกะนาถัง ระตะนัตยัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม สามสิบเอ็ดภพภูมิ วันทามิเจติยัง สัพพัง สัพพัทธาเน สุปฏิตะทิตัง สารีริกธาตุ ขอบูชากราบไหว้พระสถูป ซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตามที่ต่างๆ มหาโพธิง ชินะโยจะพุทธรูปัง สกะลังสทา ขอบูชากราบไหว้พระพุทธรูปทุกพระองค์ และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ ทิสาทิโส เอหิภูมิโม โอมะภูมิมา อาคัจฉันตุ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี และพระแม่คงคา ทุกทิศทุกทาง ทั่วสากลพิภพมนุษสานัง สหยังปิโย เทวา สีหราชา เอหิจิตัง ปิยัง มะมะ ขอมนุษย์ทั้งหลาย องค์เทพเทวาทั้งหลาย สัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลาย จงมีจิตที่เป็นมิตรสามัคคีกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้วจะให้ดีมากขึ้นอีก โดยควรทำสมาธิต่ออีกประมาณ ห้า นาที โดยการนอนภาวนาท่องในใจด้วยคำว่าพุทโธ คือพุทเมื่อหายใจเข้า โธเมื่อหายใจออก พร้อมกับการนอนหลับได้เลย กราบ สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ